คะ คุณครู Trairat ก็จะมาเฉลยแบบทดสอบหลังเรียนเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ เรามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ จงเขียน สองล้านสามแสนเก้าหมื่นนะคะ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น ให้อยู่ในรูป a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบ เมื่อ n แทนจำนวนเต็มมีคำตอบตรงกับข้อใดนะคะอ่ะนักเรียนลองดู การเขียนจำนวนที่มากๆให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ คือเราก็จะต้อง อ่า ใส่จุดใช่ไหมคะ ใส่จุดตรงไหนเอ่ย อ่า ใส่จุดตรงหลังเลขสองนะคะ ตอนนี้จุดอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่จุดตรงหลังเลขสอง ก็จะได้เป็น สองจุดสามเก้า คูณสิบ ยกกำลัง เท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คูณสิบ ยกกำลังหกค่ะ อ่า ต่อไปข้อสอง ข้อสองนะคะ อ่า วันนี้ครูเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ก็เสียงแหบนิดนึง อ่า วัตถุชิ้นหนึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ สิบห้า คูณสิบ ยกกำลังสิบ ปีแสง และ หนึ่ง ปีแสงเท่ากับ เก้าจุดสี่ คูณสิบ ยกกำลังสิบสอง แล้วก็คูณกันเลยนะคะ คูณ เก้าจุดสี่ คูณสิบ ยกกำลังสิบสอง นะคะ กิโลเมตร วัตถุชิ้นนี้อยู่ห่างจากโลกกี่กิโลเมตร อ่า วิธีการทำนะคะ ก็ คูณเลยเนาะ อ่า หน้าคูณหน้า หลังคูณหลังนะคะ ก็จะได้เป็น สิบห้า คูณ เก้าจุดสี่ แล้วก็คูณกับ สิบ กำลังสิบ คูณ สิบ กำลังสิบสอง นะคะ ก็จะได้เป็น เท่าไหร่ลูก สิบห้า คูณ เก้าจุดสี่ ได้ เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คูณสิบยกกำลังสิบ ฐานเหมือนกันนะคะ ฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะได้สิบยกกำลังสิบบวกสิบสองก็เป็นยี่สิบสองนะคะ ตอบได้เลยไหมลูก ยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่เป็นสัญกรวิทยาศาสตร์ เราต้องทำให้เป็นสัญกรวิทย์ก่อนนะคะ ดูตรงไหนว่ายังไม่เป็นสัญกรวิทย์ อ่า ก็ดูตรง ตรงไหนลูก อ่า ดูตรงนี้นะคะ ถ้ามัน ตรงนี้นะ มันจะต้องมากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบใช่ไหมลูก มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบ เพราะฉะนั้นเราจะใส่จุดตรงนี้ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง คูณสิบยกกำลัง เลื่อนมากี่จุดคะ อ่า หนึ่ง สอง ก็ต้องเป็นยกกำลังสอง แล้วก็ไปคูณกับสิบยกกำลังยี่สิบสอง ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง คูณสิบยกกำลังสองบวกยี่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นยี่สิบสี่นะคะ เป็นยี่สิบสี่ โอเคนะ อ่า ตามจริงเครื่องหมายเท่ากับจะต้องตรงกันนะลูกนะ เวลาถามนะ ต้องตรงกัน อันนี้ครูเขียนไม่ตรงก็ ถือว่ามันตรงอ่ะ ทีนี้ต่อไปข้อสามลูก ข้อสามนะคะ ข้อสาม ประโยคในข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง เมื่อกำหนดให้ a เป็นจำนวนเต็มที่ไม่เท่ากับศูนย์ อ่า ข้อกอไก่เนี่ยเขาบอกว่า a ยกกำลังห้าเท่ากับ a ยกกำลังลบห้าจริงไหม จริงไหมลูก ไม่จริงแน่นอนนะคะ ขอไข่ เขาบอกว่า ลบ a ยกกำลังสี่แล้วเท่ากับลบ a อ่ะ ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสี่เท่ากับลบ a ยกกำลังสี่ จริงไหมลูก ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่น อ่า ลบ ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่กับ ลบสองยกกำลังสี่ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ จะหมายความว่าลบสองคูณกัน อ่า คูณลบสองคูณลบสองคูณลบสองไปสี่ตัว แต่ถ้าลบสองยกกำลัง สี่ แสดงว่ามันไม่มีวงเล็บไม่มีทั้งหมดนะคะ แสดงว่าลบอยู่ข้างนอก แล้วค่อยจะเป็นสองคูณกันสี่ตัวนะลูกนะ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะคะ ข้อนี้จึงผิดนะคะ อ่า ต่อมา ข้อควาย A ยกกำลัง A ยกกำลังลบห้า เท่ากับหนึ่งส่วน A ทั้งหมดยกกำลังลบห้า ข้อนี้ผิดแน่นอนนะคะ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าถ้าติดลบมันจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็น A ยกกำลังลบห้า มันจะต้องเท่ากับหนึ่งส่วน A ทั้งหมดยกกำลังห้า เลขชี้กำลังตรงนี้จะไม่ติดลบนะคะ ไม่ติดลบ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อมางองู งองูนะคะ อ่า ลบ A ทั้งหมดยกกำลังลบสี่ เท่ากับ หนึ่งส่วนลบ A ทั้งหมดยกกำลังสี่ เห็นไหมคะ เลขชี้กำลังจากติดลบ ถ้าเอา อ่า ลงมาเป็นส่วนนะคะ เป็นหนึ่งส่วนลบ A ก็จะไม่ติดลบนะคะ ข้อนี้จึงถูกต้องนะคะ ตอบข้อนี้ อ่า ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่ จงเขียน ศูนย์จุดศูนย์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 แปดห้า ให้อยู่ในรูป a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบ เมื่อ n แทนจำนวนเต็ม เห็นไหมคะ ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรวิทย์นั่นเองนะคะ ครูอาจจะเขียนไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ เอาใหม่ดีกว่าครูเขียนตรงๆก่อนนะ ศูนย์ แปด ตัว อ่า ศูนย์ หก ตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก อ่า ศูนย์จุด จุดนะ ศูนย์ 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 แปด ห้า นะคะ ถ้าเขียนในรูปสัญกรวิทย์แน่นอน เราจะต้องใส่จุดที่ไหนลูก อ่า ต้องใส่จุดหลักเลขแปดนะคะ ต้องใส่จุดตรงนี้ อ่า เดี๋ยว เราจะต้องใส่จุดตรงนี้ อ่า นี่นะคะ เราก็นับมา นับมาจากจุดนี้ นับถอยหลังจะต้องติดลบนะคะ นับถอยหลังเลขชี้กำลังต้องติดลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็น แปดจุดห้า คูณสิบ ยกกำลังลบเจ็ดนะคะ อ่าโอเค ข้อนี้ง่ายๆนะคะ ตอบได้เลย อ่า ต่อไปข้อห้าเดี๋ยวข้อห้าเดี๋ยวเพิ่มหน้าใหม่นะคะ อ่า เอาเพิ่มหน้า อ่า ต่อไปข้อห้านะลูกนะ ข้อห้าเนี่ย จะมีแบบวิธีทำด้วยนะคะ แบบนี้นะ จงหาผลลัพธ์ของ อ่า หนึ่งจุดแปด คูณสิบยกกำลังลบสอง คูณหนึ่งจุดสองเก้า คูณสิบยกกำลังหก ทั้งหมดหารด้วย ห้าจุดสี่ คูณสิบกำลังห้า อ่ะ ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ อ่ะ อย่าลืมนะคะ ทำเสร็จต้องให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ วิธีการทำนะคะ เราเรียนก็ อ่า เอาตัวเลขมาคูณกันนะคะ หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดสองเก้า ส่วนด้วย ห้าจุดสี่ คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบสอง คูณ สิบ กำลังหก หารด้วย สิบ กำลังห้า นะคะ ก็จะได้อะไรที่มันตัดกันได้ สิบแปด สิบแปด หนึ่งเป็น สิบแปด สิบแปด สาม เป็น ห้าสิบสี่ ใช่ไหมลูก ก็เป็น หนึ่งจุดแปด หนึ่ง หนึ่งจุดแปดสาม ก็จะเหลือเป็น หนึ่งจุดสองเก้า หารด้วย สาม นะคะ ส่วนตัวนี้ สิบ อ่า สิบ ยกกำลังลบสอง ประฐานเหมือนกันใช่ไหมลูก ฐานเหมือนกันคูณกันนะคะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ บวกหกนะลูกนะ ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังห้า โอเค สาม สามหารด้วย หนึ่งจุดสองเก้า นะคะ สาม อะไรได้หนึ่งไม่มีก็ใส่จุดเติมศูนย์ อ่า สาม สี่ สิบสอง สาม สาม เป็นเก้า ได้ ศูนย์จุดสี่สาม นะคะ อ่า แล้วก็คูณด้วย สิบ ยกกำลัง ลบสอง บวกหก ลบสอง บวกหก ได้เท่าไหร่ลูก ก็จะได้สี่นะคะ ลบสอง บวกหก ได้สี่ แล้วมันหารด้วย สิบ ยกกำลังห้า ฐานเหมือนกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังไปลบกันนะคะ ก็จะได้ลบ ลบห้านะคะ สี่ลบห้าได้ ได้เท่าไหร่ลูก อ่า สี่ลบห้าได้ ลบหนึ่งนะคะ ตอบได้หรือยัง ยังนะลูก เพราะว่าอะไรคะ ตัวเนี้ยยังไม่เป็นสัญกรณ์วิทย์ เราต้องเลื่อนให้มันเป็นสัญกรณ์วิทย์ก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเป็น สี่ สี่จุดสาม คูณ สิบ กำลังอะไรลูก เลื่อนถอยหลังมาต้องติดลบนะคะ ลบหนึ่งคูณสิบกำลังลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สี่จุดสาม คูณ สิบ กำลัง ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ลบหนึ่งบวกลบหนึ่งได้ ลบสองนะคะ ข้อนี้ตอบ สี่จุดสาม คูณ สิบ กำลังลบสองนะคะ โอเคนะ ค่ะ เพิ่มหน้าข้อต่อไป ขอเพิ่มหน้า อ่า เป็นข้อหกนะลูกนะ ข้อหก อ่า ให้หาผลลัพธ์นะคะ เจ็ด ยกกำลัง สี่ เอ็น เจ็ด ยกกำลัง สี่ เอ็น คูณ เจ็ด ยกกำลัง n หารด้วย หารด้วย ครูเขียนในรูปเศษส่วนได้ไหมลูก ได้นะคะ เขียนในรูปเศษส่วนได้นะคะ หารด้วย เจ็ด ยกกำลัง ศูนย์ คูณ เจ็ด ยกกำลัง สอง เอ็น อ่า ทำไงคะ ฐานเหมือนกันไหม ฐานเหมือนกันก็ง่ายใช่ไหมลูก ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็ได้ เจ็ด ยกกำลัง สี่ เอ็น บวก n แล้วข้างล่างก็เป็น อ่า เจ็ด ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่าไหร่คะลูก มีค่าเท่ากับ หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง คูณ เจ็ด ยกกำลัง สอง เอ็น ค่ะ เจ็ด ยกกำลัง สี่ เอ็น บวก n สี่ บวก หนึ่ง เป็น ห้า เจ็ด ยกกำลัง ห้า เอ็น ส่วนด้วย เจ็ด ยกกำลัง สอง เอ็น หนึ่ง หนึ่ง คูณ เจ็ด ยกกำลัง สอง เอ็น ก็ได้ เจ็ด ยกกำลัง สอง เอ็น นะลูกนะ ก็จะได้เป็น เจ็ด ยกกำลัง เท่าไหร่ลูก ฐานเหมือนกัน หารกัน อันนี้คือหารกันนะลูกนะ หารกันนะ ค่ะ หารกัน นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็จะได้เป็น ห้า เอ็น ลบ สอง เอ็น เหลือ เจ็ด ยกกำลัง สาม เอ็น นะคะ ข้อนี้ตอบ เจ็ด ยกกำลัง สาม เอ็น จ้ะลูก โอเค อ่า ข้อต่อไป ข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ด เอ่อ จงหาผลลัพธ์ สาม ยกกำลัง สาม คูณ สาม ยกกำลัง ลบหก คูณ สาม ยกกำลัง สาม ฐานเหมือนกันไหมลูก ฐานเหมือนกัน ข้อนี้ง่ายมากใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังไป ทำอะไรลูก ฐานเหมือนกันคูณกัน เลขชี้กำลังไป บวกกันนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สามยกกำลังสามบวกลบหกแล้วก็บวกสาม ได้เท่ากับ สามบวกลบหก ก็จะได้ลบสามลบสามบวกสามได้ศูนย์ สามยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ หนึ่งนะคะ ข้อนี้ตอบหนึ่งนะคะ โอเค อ่า ข้อต่อไป ข้อแปดนะลูก ข้อแปด จงหาผลลัพธ์ ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสามคูณหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสองคูณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ยกกำลัง ลบหก จุดห้า ครูคือขี้ลายเอาไป จุดห้า ยกกำลัง ลบ หก อ่า นักเรียน หนึ่งส่วนสองนะคะ หนึ่งส่วนสอง กับ ศูนย์จุดห้า เท่ากันไหมลูก เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นจะเอา หนึ่งส่วนสองไปแทน ศูนย์จุดห้า หรือจะเอา ศูนย์จุดห้า ไปแทน หนึ่งส่วนสอง ก็ได้นะคะ ในที่นี้เดี๋ยวครูจะเอา หนึ่งส่วนสอง ไปแทน ศูนย์จุดห้า นะคะ เอาอะไรก็ได้ลูก คำตอบจะเหมือนกัน อ่า ครูจะเอา หนึ่งส่วนสอง ไปแทน ศูนย์จุดห้า นะคะ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสาม คูณ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสอง คูณ หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังลบหก อ่า ฐานเหมือนกันแล้วนะคะ ฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังไป ไปอะไรลูก บวกกันนะคะ บวกกัน ก็จะได้เป็น สาม บวก สอง บวก ลบหก ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลัง สาม บวก สอง เป็น ห้า ห้า บวกลบหก ก็ได้ลบหนึ่ง อ่า ได้แล้วนะคะ ทีนี้ ทำยังไงเลขชี้กำลังจะไม่ติดลบอะลูก ถ้าเลขชี้กำลังติดลบนะคะ จากนิยาม อ่า ดูสมบัติอะ ดูสมบัติ อ่า a ยกกำลัง ลบ n ใช่ไหมลูก จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน a ยกกำลัง n แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา หนึ่ง มาส่วนนะคะ ได้ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ส่วนสอง อ่า ทั้งหมดยกกำลังแล้วลูก จากลบหนึ่งก็เป็น หนึ่ง ใช่ไหมคะ มันหมายความว่าไง หมายถึง หมายถึงว่าไงลูก ก็หมายถึงว่า หนึ่ง เป็นตัวตั้งหารด้วย หนึ่ง ส่วนสอง นั่นเอง ใช่ไหมคะ หนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสอง การหารเศษส่วนก็คือตัวตั้งคงเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็นสองส่วนหนึ่งข้อนี้จึงตอบอะไรลูก ตอบสองนะคะข้อแปดตอบสองนะลูกนะ อ่าโอเคต่อไป อ่ะข้อเก้าข้อเก้านะคะ ข้อเก้า ลบ อ่าลบศูนย์จุดสอง ลบครูไม่ตรงแล้วอยากตรงก็ต้อง อ่าลบ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสาม หมายถึงข้อใดอ่ะข้อนี้นะคะถ้าลบมันไม่อยู่ใน วงเล็บ นะคะมันจะหมายถึงว่าลบจะต้องอยู่ ข้างนอกใช่ไหมคะข้างนอกนะ ก็จะเป็นอะไรลูก ศูนย์จุด สอง คูณกัน สามตัวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้ามันมีวงเล็บอ่า ถ้ามันมีวงเล็บมันถึงจะเป็น อะไรลูก ศูนย์จุดสอง อ่ะเดี๋ยวนะคะ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดยกกำลังสามเนี่ยค่ะคือมันมีวงเล็บ ศูนย์จุดสอง ถึงจะไปยกด้วยค่ะลบ ศูนย์จุดสอง อ่ะ คูณลบ ศูนย์จุดสอง คูณลบ ศูนย์จุดสอง อ่ะ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ จึงตอบด้านบนนะคะโอเค ต่อไปข้อ สิบอ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ลบสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังห้า อ่า ถ้า อะไรลูกถ้า อ่า มันมีวงเล็บแล้วมันค่อยยกกำลังแสดงว่ามันยกกำลังทั้งเศษและส่วนนะคะ มันยกกำลังทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นมันก็จะหมายความว่าลบสองก็ยกกำลังห้าใช่ไหมคะหารด้วยสามก็ยกกำลังห้า อ่าลบสองยกกำลังห้าได้เท่าไหร่ลูก ลบสองยกกำลังห้าก็คือลบสองคูณกันห้าตัวได้ สามสิบสองใช่ไหมคะติดลบนะคะเลขชี้กำลังติดลบ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เลข อ่าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคี่ อ่าจะมีค่าติดลบนะคะ สามยกกำลังห้าได้ สองร้อยสี่สิบสามนะคะ ไม่ติดลบ อ่าครูแสดงให้ดูข้างล่างก็ได้นะลูกนะลบสอง ยกกำลังห้าเนี่ยจะหมายความว่าลบสองคูณลบสองคูณลบสองคูณกันห้าตัวค่ะ นี่คะ ลบสองคูณลบสองก็เป็นสี่ สี่คูณลบสองเป็นลบแปด ลบแปดคูณลบสองก็เป็นสิบหก สิบหกคูณลบสองเป็นลบสามสิบสองนี่ไงคะเห็นไหมลูกอ่า ต่อไปสาม สามยกกำลังห้าก็หมายถึงสามคูณกันห้าตัว สามคูณสามคูณสาม สาม สามเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคูณสามเป็นแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดคูณสามเป็น อ่า สาม หนึ่งเป็นสาม สาม แปด ยี่สิบสี่ ก็สองร้อยสี่สิบสามนะคะ คือตัวนี้ อ่า โอเคนะคะ โอเค สำหรับ แบบทดสอบ หลังเรียนนะคะ ครูก็ขอจบ การแสดงวิธีทำเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ